เดชพิชัยเดชพิชัยโอ้เดชพิชัยเอ้ามาคุยหน่อย
ครับ
เราฉีดเท่าไหร่วันนี้
อันนี้จิตแสนกว่า
แสนกว่า
120,000ครับ
โอ้โหนี่ข้ามศึกมาเลยนะ
ครับครับถูกครับครับผม
ฮะ จากพลังใหม่นะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เอาเกมกดดันยังไงอะข้ามมา
วันนี้ก็น้องก็มาแข็งแรงมากครับวันนี้ครับก็กัดฟันสู้ครับเต็มที่ครับตราบใดที่ยังไม่หมดยกก็สู้ไปเต็มที่ครับ
โอ้เรามั่นใจยกไหนบ้างอะวันนี้
มั่นใจยกห้าที่น้องก็หล่นก็ได้แล้วครับ
ผมมั่นใจยกห้าสี่ยกแรกไม่มั่นใจเหรอ
สี่ยกสูสีครับสูสีครับ50-50ครับ
สูสี โอ้โหวันนี้ โอ้โห
ก็เต็มที่แล้ววันนี้
เอาขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอาวันนี้เอา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้บัญชาการครับนครบาลที่3ครับ
มา ครับ
พลโทวีรพงษ์ม่วงจริงครับแล้วก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับแล้วก็ค่ายมวย อีเกิลมวยไทยครับที่ให้การสนับสนุนในการปล้ำครั้งนี้ครับ
เอาพี่หมูพี่หมายอ่ะ
ครับผม
พี่หมายล่ะ
ก็ขอบคุณ นะสมหมายครับที่สนับสนุนตลอดมาครับจะตั้งใจซ้อมขอบคุณน้าแดงก่อซ้ายที่ปิดรายการให้ครับก็
ครับผมเป็น
ทุกคนที่คอยอยู่เบื้องหลังครับผม
สุดยอดจริงๆเลยนะ
ครับ
เอานะครับเอาพี่เป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เรา บอกแล้วถ้าไม่มาถ้าไม่เต็มร้อยคือจะไม่ออกจากเกาะครับ
โอ้โห
แล้วเราออกมาทุกครั้งเราต้องมีความมั่นใจถึงว่าเราจะแพ้ก็ เต็มที่ครับ
บอกน้องไงครับแผนยังไงครับ
ครับผม ครับ เหมือนเดิม
แผนวันนี้แผนการชกยังไง
ก็คือ1-2เราก็ พยายามอย่าไปบวกอย่าไปแลกกับเขาก่อนครับแล้วก็ตามแผนของเรา
ครับผม
เดชพิชัยเขาก็มวย อึด มาตินปลายนะครับ
ครับ
ก็อัด3 4 5ครับผม
สุดยอดเลย ตัววันนี้ชกชนะตัวท็อปเลยนะ
ครับ
มีเป้าหมายไหมหลังจากนี้มาแล้ว
ก็เป็นไปได้ก็อยากชิงแชมป์ราชดำเนิน
พี่กัดเท่าไหร่
112ครับ
โอเค ชิงได้เลยนะชกขนาดนี้โอเคครับยินดีด้วยโอเค
ครับ ครับ